นี่นะครับต้นหม่อนหรือว่าต้น Mulberry นะครับ นี่ น้องๆเคยเห็นกันหรือเปล่า โอ้ นี่ต้นนี้เยอะมาก เพียบเลย โอ้ เพียบเลยอะ ขึ้นเต็มไปหมดเลย เด็ดออกมา แก่แล้วอันเนี้ย โอ้น้ำจับไปนี่น้ำแดงๆติดนิ้วเลยอะ เต็มเลย เนี่ย ต้นนู้นก็มีอีกนะ มีหลายต้น นี่ ดึงอันนี้ กินได้แล้วเนี่ย หวานหวาน อันนี้แก่แล้ว ดึงหน่อยนี่หลุดเลยอันเนี้ย เนี่ยหลุดเลย นี่น้องบีม
นี่ลูกอะไรครับน้องบีม
น้องบีมดูดิเนี่ย บีมดูลูกเนี่ยต้น Mulberry
สวยป่ะ
กินป่ะบีม
น่ากินไหม
เอาป่ะ
บีมไม่กิน
ไหน ฮะอะไร นี่ป๋าดูให้ดูนี่ก่อนดูลูก Mulberry เดบีม เห็นเปล่า ไม่สนใจ
ที่บ้านมีหลายต้น
ไม่สนใจ เด็ดให้น้องบีมดูน้องบีมไม่สนใจบีมเล่นโปเกมอนอยู่ ไปแล้วไปโรงเรียนแล้ว